มาค่ะเรามาผัดข้าวผัดจับกังกันนะคะ ข้าวผัดจับกังของเราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยสักอย่างเดียวนะคะ ใส่เครื่องลงไป เรียกข้าวผัดจับกังค่ะ เอาพริกเหลืองแล้วนะคะแล้วใส่ข้าวเลยค่ะ พอเราคลุกเคล้าข้าวเข้ากันแล้วนะคะปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสธรรมดาทั่วไปอ่ะ แต่ แต่ว่าต้องใส่ซีอิ๊วดำนะคะ พอปรุงรสแล้วใส่กะเพราเลยค่ะ ข้าวผัดจับกังของเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวชิมรสกัน จับกังไม่มีอะไรใส่เลยนะคะ เมื่อกี้เราได้เติมน้ำปลาไปอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ มาค่ะข้าวผัดจับกังของเราก็เสร็จแล้วนะคะไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ เราทำเหมือนผัดกะเพราแต่ไม่ใส่เนื้อสัตว์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไรสำหรับคลิปนี้ข้าวผัดจับกังค่ะ จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ